จะใช้ลูกโด่งกลางอากาศเล่นงานแล้วก็มาสำเร็จจนได้ครับลูกยิงไกลของธนบูลเกษารัตน์ครับนาทีที่ห้า
สะใจเลยนะครับลูกนี้ของธนบูลเกษารัตน์ครับกัปตันทีม ของเจ้าถิ่นนะครับนาทีที่ห้าเท่านั้นเองนะครับ ในสองร้อยยี่สิบเจ็ดเกมนี่ทำประตูที่สองนะครับจากห้าสโมสรนะครับและเป็นประตูแรก ในนามสีเสื้อของการท่าเรือด้วยนะครับยิงได้ดีมากเลยครับธนบูลเกษารัตน์ลูกนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนาทีที่ห้าครับเจ้าถิ่นออกนำเร็วเลยครับ
เก็บตกจากแถวสองนะครับ แย่งมาจากลอเซมี่คาราบูเอ จากภาพสนามก็มีผลที่ทำให้เกมในวันนี้ทั้งสองทีมต้องใช้บอลกลางอากาศนะครับมาดูเตะมุมตรงนี้ของการท่าเรือครับเปิดเข้ามาให้แฮมิลตันโมงบอลชนเสาเข้าไปเลยครับขึ้นนำห่างถึงสองต่อศูนย์ห่างกัน เพียงนาทียี่สิบแปดเท่านั้นนะครับ
ครับ เป็น ลูกถนัดอยู่แล้วนะครับดูครับประกรณ์ไปพักเปิดมาแล้วก็หนีตัวประกบได้ดีเลยนะครับควานอีนี่ครับไปเสียจังหวะนะครับจะถอยหลังมาหม่งครับแต่สุดท้ายนี่เจอ แฮมิลตันโซเรสนะครับที่ตัวขึ้นหม่งครับ
จากนั้นการท่าเรือขึ้นมาตรงนี้ครับ ประกรณ์เปิดมาแล้วธีรศักดิ์ยิงชนเสาซ้ำอีกทีโดยบดินทร์นะครับ ให้การท่าเรือหนีห่างออกไปเป็น สามศูนย์ เล่นมาสามสิบหกนาที
ดูอีกครั้งครับประกรณ์ไปพักเปิดมาพยายามที่จะจิ้มบอลนะครับไปชนเสาของธีรศักดิ์ แต่สุดท้ายมาเข้าทางบดินทร์ผาราครับซ้ำเข้าไปนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งแรกเล่นง่ายเลยครับนำห่างแบบนี้
แต่มุมท้ายครึ่งแรกครับประกรณ์เปิดมาแล้วคนเดิมเลยครับแฮมิลตันซัวเรสโขกลูกนี้ตุงตะข่ายครับให้การท่าเรือออกนำห่าง สี่ศูนย์ ในนาทีที่ สี่สิบสาม
โอ้โห ดูอีกครั้งนะครับเตะมุมของประกรณ์เปรมพักมาแล้ว ลอยหม่งคนเดียวเลยครับไม่มีใครประกบเลยครับแบบนี้ไม่เหลือนะครับ เต็มศีรษะเลยครับแฮมิลตันโซเลส สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ทำสองประตูจากลูกหม่งนะครับแฮมิลตันโซเลส
ครึ่งหลังกลับมาครับประจวบพยายามจะเร่งเพื่อเอาประตูตีไข่แตก เปิดมาตรงนี้ณัฐวุฒิมงย้อนกลับไปซาเมโรซ่าพักแล้วยิงไม่ได้คืนมาให้กับคาราเว่แปรลูกนี้ไม่เหลือครับไล่มาจนได้ครับหนึ่งประตูต่อสี่ครับในนาทีที่หกสิบหก
สตอซาลินเองก็พยายามที่จะวิ่งมาเบียดนะครับแต่ว่าไม่ทันครับดูอีกครั้งนะครับณัฐวุฒิสุ่มมงมาแล้วก็ซามูเอลโรซ่าจับบอลแต่ว่าหันหลังให้ประตูยิงไม่ได้ครับคืนกลับหลังมาให้กับโรสมิคาราบูเอนะครับวิ่งเข้ามาแปะลูกนี้ เลียดหนีมือวรวุฒิศรีสุภาครับตุงตะข่ายเข้าไปนะครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสี่ครับ
แต่ให้หลังเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นครับบดินทร์ผาลาปั่นลูกนี้เข้าหน้าต่างไม่เหลือเลยครับให้การท่าเรือหนีห่างอีกครั้งหนึ่งครับเป็นห้าประตูต่อหนึ่ง
โอ้โห เป็นประตูที่สองของบดินทร์ผาลาด้วยนะครับดีใจได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับทีมเยือนแล้วก็บดินทร์มาทำประตูที่สองของเขานะครับในทีที่หกสิบแปดนะครับ ดูครับแปรลูกนี้ หนีมือผู้รักษาประตูนะครับขวัญชัยไปได้นะครับ สองลูกนะครับในเกมนี้ของบดินทร์พารา ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ
ดูตรงนี้ของทางประจวบครับ เล่นชิงกันแล้วไรเชียวกระดกมาถึงโรซ่ายิงเต็มข้อเลยครับ ให้ประจวบไล่มา ห้าต่อสอง นาทีที่เจ็ดสิบห้า
ประตูที่สามของเขานะครับให้กับประจวบนะครับในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จครับดูครับคาราบูเอยกบอลมาแล้วลูกสุดๆครับตกส้นมาแล้วก็ วุโซสหม่งเคลียร์ไม่ดีนะครับแล้วบอลมันเข้าทางปฏิกเรเชลตวัดยกมาให้ลูกนี้แล้วก็ซามูเอลโรซ่ายิงตามน้ำเข้าไปเลยนะครับ ไล่มาสองประตูต่อห้านาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับซามูเอลโรซ่า
ก็เป็นชัยชนะของการท่าเรือครับ หลังจากผ่านมาสองเกม เก็บสามคะแนน ในวันนี้ไปได้นะครับขณะที่ประจวบลงเล่นสามนัดชนะหนึ่งแพ้สองนะครับมีแค่สามคะแนนเหมือนเดิมครับ
เกมนี้มีสองใบแดงด้วยนะครับฝั่งละหนึ่ง